โจงั่งบุตรกตัญญู โจงั่งคือบุตรชายคนโตของโจโฉ กำเนิดจากเล่าฮูหยิน ปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ด หลังจากที่เตียวซิวยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉได้ไม่นาน โจโฉก็เหลียวไปเห็น นางเจ๋าซือ แม่ม่ายอาสะใภ้ของเตียวซิว ความงามของนางทำให้โจโฉตะลึง อีกทั้งยังเป็นแม่ม่ายตรงสเปค พี่โจเลยจับมาเป็นอนุภรรยาเสียเลย เหตุนี้ทำให้เตียวซิวโกรธแค้นอย่างหนัก จึงปรึกษากาเซียง เพื่อแก้แค้น กาเซียงจึงเสนอแผนโจมตีฉับพลัน ด้วยกลอุบายของกาเซียง กองทัพโจโฉพ่ายยับ โจโฉต้องรีบหนีเอาชีวิตรอด เป็นเหตุให้ เตียนอุย องครักษ์คู่ใจยืนหยัดต่อสู้จนพลีชีพ ในความโกลาหลนั้น โจโฉกับโจงั่งขี่ม้าหนีไปด้วยกัน แต่แล้วม้าของโจโฉถูกธนูปักเข้าที่ตาและคอ จนไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ โจงั่งจึงสละม้าของตนให้บิดา เพื่อให้โจโฉหนีรอด ส่วนตัวเองกลับยืนหยัดถ่วงเวลาศัตรู จนถูกสังหารในสนามรบ ดังนั้น โจงั่งจึงถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในบุตรกตัญญูของสามก๊กนั่นเอง